สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของระเบียงใต้ในรายการโมข้าวเช้าเทือนวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าความตื่นตัวที่เรียกว่าเป็นการนับถอยหลัง 20 ธันวาคมนี้กับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ความตื่นตัวในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพันธุ์โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกำลังสำคัญอีกหนึ่งคุ้มกำลังของชาตินั่นคือน้องๆนิสิตนักศึกษาค่ะสัญจรกันมานอกพื้นที่วันนี้อยู่ที่อาคารเรียนรวม7มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก่อนที่เราจะไปดูภารกิจของกกตนครศรีธรรมราชแล้วก็อบจนครศรีธรรมราชวันนี้ว่าเขามีการรณรงค์ส่งเสริมการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพันปรือมั่งค่ะมาที่วลัยลักษณ์แล้วต้องพูดคุยกับเรียกว่าน้องที่เขามีบทบาทในเรื่องนี้มากๆในการที่จะเชิญชวนเพื่อนๆแล้วก็กลุ่มนิสิตนักศึกษาอยู่กับน้องช่วยหรือว่าน้อง Kannikar Kaewmak ค่ะน้องเขามีตำแหน่งที่ไม่ธรรมดาเป็นอะไรคะน้องช่วย
เป็นประธานสภานักศึกษาครับผม
ขออนุญาตสวัสดีน้องช่วยค่ะน้องช่วยนี่เรียนเอกอะไรชั้นปีไหนแล้วคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรียนรัฐศาสตร์ครับผมชั้นปีที่
ค่ะ
4แล้วครับ
ชั้นปีที่
ครับ
4ตำแหน่งณตอนนี้ก็คือ
เป็นประธานสภานักศึกษาครับผม
บทบาทในเรื่องของการเมืองวันนี้เรามองภาพว่าการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวเรานะ
ครับครับ
รู้สึกผันพื้กับสิ่งที่เราจะต้องเดินต่อจากนี้เนาะ
ครับก็การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นท่านสำคัญของการเมืองนะครับ
ค่ะ
ในปัจจุบันนี้นักศึกษาเองหรือว่าเด็กเยาวชนเนี่ยก็มีความตื่นตัวกับเรื่องของการเลือกตั้งการใช้สิทธิ์ต่างๆเนี่ยเรามีความตื่นตัวมา
ค่ะ
ซึ่งก็ผมว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการเรื่องของบ้านเมืองต่างๆแล้วก็นักศึกษาก็ให้ความสำคัญทางรวมทั้งบุคคลภายนอกด้วยนะรวมทั้งประชาชนด้วยก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ตระหนักขึ้นในเรื่องของการใช้สิทธิ์ครับผม
ค่ะในตัวของน้องช่วยเองเนี่ยวันนี้เราได้เห็นเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยได้เห็นความตื่นตัวเนี่ยมีเสียงตอบรับปันปลื้มมั่งค่ะว่าเขาให้ความสนใจกันมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของการไปใช้สิทธิ์วันที่20 ธันวาคมนี้ค่ะ
ครับ ก็อยากจะตอบในมุมมองของสภานักศึกษานะครับ
ค่ะ
สภานักศึกษาเองเนี่ยก็เป็นหน่วยสำคัญที่ว่าให้ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ นักศึกษาเนี่ยก็มาเลยเนี่ยก็มีการถามมาบางมีการปะเนี้ยครับว่าเมื่อไรเนี่ยมาสภาเนี่ยจะเริ่มรณรงค์จะเริ่มให้ความรู้นักศึกษาจะเริ่มเชิญชวนนักศึกษาแต่ในเรื่องของสภาเนี่ยก็ให้รณรงค์เชิญชวนมาตลอดนะครับตั้งแต่เหลือตั้งของการเมืองของรัฐประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ รวมในองค์การนักศึกษาด้วยนะที่จะจัดดีเบตได้ปัญญาครับแต่ก็น่าจะเป็นการประชันนโยบายหรือว่าการ สื่อสารให้นักศึกษาเข้าใจว่านโยบายของนายกคนนี้พรรคนี้มีอะไรบ้างครับผม
ค่ะ วันนี้ในฐานะที่ว่าเป็นกำลังสำคัญของชาติคนหนึ่งถ้าเราพูดว่า การเมืองท้องถิ่นที่กำลังจะเกิดขึ้นทั่วประเทศ 20 ธันวาคมนี้ถามตรงๆตอบชัดๆนักการเมืองดีในดวงใจของเราคืออะไร
นักการเมืองที่ดีที่สุดนะครับก็คือต้องรับฟังมาต้องรับฟัง
ค่ะ ไม่ตอบเป็นพรรคไม่ตอบเป็นหมายเลขนะ
ไม่ตอบครับไม่ตอบครับไม่ตอบครับ
แต่ว่าเราตอบเป็นความรู้สึกว่านักการเมืองดีในดวงใจสำหรับช่วยเองเนี่ยคืออะไร
ครับ ก็ต้องเป็นคนที่ว่ารับฟังแก้ไขทันท่วงที่แล้วก็แก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่ามาเล่นๆหรือมารอช้าได้
ค่ะ
ก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่ว่าจะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยก็จะมีความตั้งใจที่จะพัฒนาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกๆด้านนะครับก้องที่พื้นที่ก็รับผิดชอบก็ถือว่าก็มีความตั้งใจอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าพิจารณาจะเลือกนักการเมืองสักคนหนึ่งเพราะว่าต้องแลแก่นโยบาย
ครับ
ว่าเป็นผันปรือผันปรือมั่งเรามีอะไรที่จะบอกเพื่อนๆในวัยเดียวกันทีเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงวันที่ 20 ธันวาคมเนี่ยว่า เราไม่ควรที่จะพลาดสิทธิ์ตรงนี้เพราะบางคนยังมองเป็นว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้
ครับ
ค่ะ
กับก็ในสำหรับนักศึกษานะครับที่เป็นนักศึกษา รัฐศาสตร์หรือนักศึกษาที่เกี่ยวกับการเมืองและต่างๆเนี่ย คือต้องตระหนักในสิทธิ์ของตัวเองนะครับรวมไปทางนักศึกษาทุกคนนะครับและก็พลเมืองของประเทศไทยทุกคนว่า
ค่ะ
ต้องตระหนักในสิทธิ์ของตัวเองว่ามีสิทธิ์ต้องใช้สิทธิ์เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
การเลือกตั้งถือว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนที่มีสิทธิ์นะครับเป็นหน้าที่ของทุกคนแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการ ขับเคลื่อนนำพาแล้วก็ชี้แนวทางของการพัฒนาหลายๆอย่างไปได้ครับผม
ค่ะในส่วนของบรรยากาศค่ะที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองน้องช่วย
ครับ
วันนี้เราได้มีการรณรงค์สร้างความเข้าใจให้กับน้องๆนักศึกษาผ่านกิจกรรมผันปรือมั่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของการเดินรณรงค์นะครับ แล้วก็จะมีนักศึกษาสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นแกนนำเลยแกนนำเกี่ยวกับการเดินรณรงค์ก็คือจะมาให้ความรู้กันวันนี้นะครับสองก็คือเป็นนักศึกษากลุ่มที่เราจะไปรณรงค์ก็คือนักศึกษาที่จะอยู่ในมหาลัยนะครับวันนี้เราจะ
ค่ะ
ไปเดินกันที่ตลาดจันทร์ประดู
ค่ะ
ถึงตลาดเนี้ยอยู่ในบริเวณมหาลัยแล้วก็นักศึกษาเนี่ยให้ ความสำคัญแล้วก็ไปเดินกันเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะแต่ว่าจะทำกิจกรรมหรือว่าจะ ประชาสัมพันธ์ในปัญญาครับเพื่อนักศึกษาได้ตระหนักในการแล้วก็เชิญชวนมารวมกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นครับผม
ค่ะ ค่ะ บางคนบอกว่าเศรษฐกิจนี่ไม่ค่อยดีถ้าได้ตังค์ซื้อเสี่ยงได้ตังค์ค่ะซื้อเสี่ยงสักนิดก็คงจะดีนี่บางคนนะ
ครับครับ
เรามองเรื่องนี้ผันปรือมั่งกับการซื้อสิทธิ์ขายสิทธิ์มีอะไรฝากให้เขาคิดบ้าง
สำหรับการสื่อซิทธิ์ใช้เสียงนะครับมันก็ผมไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือมันไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อยากจะพูดคำนี้มันอาจจะมีบ้างแต่อาจจะน้อยหรือมาหรือตั้งพื้นที่ไม่นี่ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้ตระหนักว่าตังที่เขาสื่อเสียงมาไม่ว่าจะ 1,000 2,000 500มันอยู่ได้2-3 วันครับแต่ถ้าเหลือนักการเมืองหรือว่าก็จะมีนโยบายดีๆเนี่ยทำเรามีกินมีใช้ตลอดครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะให้ขากับตัง500แค่วันนั้นวันเดียวขาน้ำมันรถไปเหลือตังไม่ใช่แต่ต้องมีความยั่งยืนก้องทรัพย์สินของเราด้วยก้องตังในเปล่าด้วยครับ
ค่ะ เราก็ไม่ได้เจตนาที่จะโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าเราฟ้าใครคิด
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ครับผมควายกิจ
ว่าซื้อสิทธิ์ขายเสี่ยงแล้วเงินตรงนั้นแค่เล็กๆน้อยๆมันจะหมดไปภายในวันหรือ2 วัน
ใช่ครับ
หรืออาจจะ1 ชั่วโมงด้วยซ้ำ
ได้ใช่ครับใช่
อ่ะวันนี้ก็บอกว่านักการเมืองดีๆในดวงใจคนดีๆก็ยังคงมีไม่ใช่ว่ามองแล้วไม่ดีทั้งเพอ่ะวันนี้อยากให้กำลังใจผู้สมัครทุกๆท่านของจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งผู้สมัครสอบจและนายกอบจพันปลื้มมั่งค่ะน้อง
ครับ ครับก็ในตัวแทนของผู้นำนักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็ให้กำลังใจนะครับกับผู้สมัครสอบจแล้วก็ทางนายกอบจของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ไม่ว่าจะพ้นจะเป็นปัญหาก็ถือว่าตัวท่านใด
ค่ะ
เข้ามาเพื่อจะอาสาเพื่อจะพัฒนาท้องถิ่นเพื่อจะเป็นกำลังหนึ่งในการพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เป็นศูนย์กลางของป่าใต้ก็เป็นกำลังใจให้ครับผม
ค่ะน่ารักมากเลยทีเดียวค่ะกับประธานสภานักศึกษา
ครับ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์น้องชุยนะคะขออนุญาตขอบคุณมากในช่วงนี้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ต้องบอกว่าภารกิจหลักๆเน้นหนักไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เรียกว่ามีบทบาทและก็หน้าที่โดยตรงเลยตอนนี้ต้องบอกว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่เหลือเกินเพราะว่าภารกิจนี้ครอบคลุมทางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็แบ่งกันไปค่ะวันนี้พูดคุยค่ะกับตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะท่านรองผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณพลัดนินนวรัตน์นะคะขออนุญาตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เจอหน้าเจอตากันนี่วันนี้ต้องบอกว่าภารกิจโค้งสุดท้าย เหนื่อยกันเหลือเกินแต่กาต้องทำให้เต็มที่ไปถึงไหนแล้วค่ะความคืบหน้าในเรื่องของการเลือกตั้งโค้งสุดท้ายวันนี้ค่ะ
ครับถ้าพูดถึงความเหนื่อยนี้น่าจะผ่อนความเหนื่อยไปแล้วครับเพราะว่าเราเตรียมการกันมา40 กว่าวันแล้วครับเรื่องไม่กี่วันแล้วนะครับก็
ค่ะ
ในส่วนของงานที่เตรียมไปนะครับก็เป็นในส่วนของอบจนะครับอบจนครศรีธรรมราชนี้ จะทำงานหนักมากนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัสดุอุปกรณ์เรื่องบัญชีรายชื่อเรื่องการจัดเตรียมหน่วยต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เองคู่5นะครับในส่วนของอบจได้ส่งรถไปเอามาจาก
ค่ะ
ไปยืมของกกตนครศรีธรรมราชมานะครับวันนี้ก็ไปค้นมา3 คันรถแล้ว
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับ อนุอำเภอไปแจกจ่ายกับกรรมการประจำหน่วยนะครับสำหรับในส่วนของการเตรียมการอื่นๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เจลแอลกอฮอล์เกี่ยวกับมาตรการโควิดซึ่งกำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ได้จัดเตรียมไว้พร้อมไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะครับมีทั้งแมสมีทั้งเจลนะครับก็หน่วยละประมาณ2
ค่ะ
ลิตรนะครับที่เตรียมไว้คือในส่วนของการเตรียมพร้อมตอนนี้ถือว่ามีความพร้อมประมาณ 95%
ค่ะ
นะครับเหลือเพียงแต่ว่าจะส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ให้กับกรรมการประจำหน่วยก็จะครบ 100% ครับผม
ค่ะ
ครับ
พอเราพูดถึงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ นั่นก็เป็นภารกิจงานที่ทางกกต.ก็ดีอบจ.ก็ดีได้เตรียมความคืบหน้ากันมาแล้ว มาจนถึงณเวลานี้ค่ะ
ครับ
เรามองบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครเอง ความตื่นตัวของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองในจังหวัดนครศรีธรรมราช จากการประเมินแล้วเป็นแบบไหนบ้างคะ
เท่าที่ผมติดตามจากโซเชียลทั้งหมดจากกระแสจากรถแห่จากการพูดคุย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำชาร้านสถานบันเทิงต่างๆก็จะพูดถึงการเลือกตั้ง ผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น นานมา9 ปีแหละทั่วประเทศมาจัดพร้อมกัน
วางเว้นทิ้งช่วงกัน
ครับ ซึ่งทั่วประเทศมาจัดพร้อมกันของอบจ.
ค่ะ
เพราะนั้น สื่อต่างๆของทุกจังหวัดทางของประเทศเองทางของกกต.กลางเองทางของรัฐบาลเองนะครับที่ออกมาก็มีความตื่นตัวมากพอมากประมาณ
ค่ะ
80% ขึ้นในส่วนของนครศรีธรรมราชเองนี้ ในส่วนของการหาเสียงนะครับก็ถือว่าเข้มข้น
ค่ะ
นะครับเข้มข้น
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของการประชาสัมพันธ์นี้ผมก็ต้องขอบคุณผู้สมัครทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครนายกเองผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีส่วนอย่างมากในการที่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รู้กันมากได้ตื่นตัวกันมากเพราะผู้สมัครมีจำนวนมากครับทั้งหมด163คนนะครับตัดทิศไป 2คนเหลือ161คนนะครับนายก8ผู้สมัครสมาชิกสภา153คนเนี่ย
ทางจังหวัดค่ะ ค่ะ
คนเหล่านี้ครับที่ช่วยประชาสัมพันธ์กันมากนะครับโดยในส่วนของอบจ.เองก็มีการ ทำประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุนะครับทางป้ายคัดเอาเยอะๆทาง
ค่ะ
ทำเป็น standee ของท่านผู้ว่านะครับที่ไปมองทั้งหมด430นะครับท่านผู้ว่าไปยืนอยู่430ที่ในเมืองนครศรีธรรมราชนะครับไปห้างไทยสมบูรณ์ก็เห็นนะครับไปหน้าศาลากลางก็เห็นไปที่อบจ.ก็เห็นนี่คือส่วนของการประชาสัมพันธ์ผมเลยมองว่าตอนนี้การประชาสัมพันธ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ได้ด้อยไปเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ยังคงเดินหน้ากันอย่างต่อเนื่อง อ่ะมาถึงการเตรียมตัววันที่พี่น้องจะไปลงคะแนนเสียงหลายคนที่ว่าติดตามภารกิจของกกต.มั่งเรื่องของอบจ.ที่รณรงค์กันมั่งก็รู้แล้วในห่วงเวลาการเปิดการปิดวันลงคะแนนบางคนเดียวจะไปบอกว่าหมดบ่ายสามบ่ายสามไม่ใช่นะคะ
ครับครับ ครับ 5 โมงเย็นครับ 17 นาฬิกาเริ่ม 8 โมงครับผม
ตรงนี้ห่วงเวลาตรงนี้อยากจะให้ ท่านรองได้ อธิบายกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงบอกบางคนบอกว่า ให้เราไปลั่งๆถ่ายๆก็ได้แต่กลัวเวลามันจะไปจวนจิ้มตรงนั้นตรงนี้แนะนำข้อแนะนำสำหรับคนที่ว่าไปใช้สิทธิ์วันโน้นเราควรที่จะปฏิบัติคิดว่าห่วงเวลาไหนน่าจะเหมาะสมค่ะ
คือเวลาที่ดีที่สุดก็คือไปช่วงเช้านะครับไปช่วงเช้าดีที่สุดเพราะว่าไปก่อนหรือไปทำธุระอื่น
ค่ะ
นะครับก็ดีที่สุดหรือว่าช่วงเที่ยงมันร้อนนะครับก็พักสักแป๊บนึงแล้วก็ไปสักช่วงประมาณสักบ่ายสอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่าไปสักบ่ายสามบ่ายสี่นี่ผมไม่แนะนำเลย
จะจวนจิ้มแล้ว
จะจวนเจียนแหละครับเพราะถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าไปบ่ายสามบ่ายสี่กันหมดก็จะไปแน่ในช่วงนั้นครับเพราะนั้นให้ช่วงก่อนเที่ยงจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเตรียมตัวก็ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวดีที่สุดคือเปิดเป้าออกมาแล้วดูว่าบัตรประชาชนของตัวเองกันยังอยู่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเลยค่ะ
สำคัญครับยังมีเวลานะครับไปที่ สำนักทะเบียนหรือว่าที่อำเภอหรือเทศบาลก็ตามที่ว่าเรามีชื่ออยู่
ค่ะ นี่ถ้าว่า
นะครับไปทำบัตรประชาชนเลย
คนแก่ๆที่กำลังเลรายการอยู่บอกว่าให้ไม่ค่อยได้ใช้บัตรประชาชนนานจังหู้จังหันแล้วลูกสาวพอเปิดมาแล้วเอานี่ต้องต่อ
รูปเลือนแล้วบางที่รูปแล้วแม่นแหละครับผม
รูปเลื่อนแล้วต้องต่ออายุบัตรแล้วพันปื้อนี่ต้องทำพันปื้อค่ะ
ครับ ครับให้ไปประสานที่อำเภอได้เลยทำได้เลยนะครับไปทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ยังมีเวลาจันทร์อังคารวันนี้วันนี้ไม่นับ
ค่ะ
วันไปไม่นับวันกลับไม่คิดประสานอาหารหวานนะครับก็เรื่องคารปุดประหัสศุกร์เสาร์เขาก็ยังรับทำนะครับวันเลือกตั้งทางทะเบียนก็ยังเปิดได้ทำนะครับ
อืม อันนี้ที่เราให้ข้อมูลก็คือณวันที่เราบันทึกเทปนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ข่าวนี้ไล่ท่านบอกว่าแล้วใครมั่งที่ว่ามีคุณสมบัติไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เราถามกันภาษารักยาภาษาชาวบ้านนะคะ
ครับภาษาชาวบ้านก็คือนับถึงตอนนี้ก็คืออายุ18ปีบริบูรณ์ในวัน20ธันวา ของ20ธันวานี้
ของปี 2563
นั่นครับนั้นหมายความว่าเกิดก่อนวันที่21ธันวาเมื่อ18ปีที่แล้ว
อืมค่ะ
ผมตกเหล็กเลยหลบไม่ทุก
<laughs>
<laughs> นะครับก็18ปีนะครับในวันที่20นี้
ค่ะ
นะครับก็18ปีบริบูรณ์ก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประการที่2ก็ต้องมีชื่ออยู่ในจังหวัดนครสมมติเป็นคนที่อื่นนะครับเพื่อว่าจังหวัดอื่นเขาแหล่ข้าวอยู่
ค่ะ
ต้องเป็นคนที่มีชื่อในจังหวัดนั้นก่อน ประการแรกณปัจจุบัน มีชื่ออยู่จังหวัดไหน ต้องเลือกจังหวัดนั้น
ค่ะ
นะครับ ถ้าย้ายมาจากที่อื่นกลับไปไม่ได้ครับอยู่นครก็ต้องเลือกนครขั้นแรกคือต้องอยู่นครก่อน
ไม่ได้ ค่ะ มีห่วงจำกัดไหมคะว่าต้องข้ามมาย้ายข้ามมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นเวลากี่วันกี่เดือนถึงจะมีสิทธิ์ได้
นะครับ 1 ปีครับ
1 ปี
1 ปีนะครับคือต้องย้ายมาตั้งย้ายมีชื่ออยู่ก่อนมีชื่อในทะเบียนบ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราชมาแล้ว
ค่ะ
ก่อนวันที่21ธันวาปี
ค่ะ
62นะครับถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง
อื มค่ะ
นะครับเพราะนั้นใครที่ว่าย้ายมาหลังจากนั้นไม่ต้องคิด
ค่ะ
นะครับไม่มีสิทธิ์แน่นอน นะครับ
ก็ต้องกลับไปเลือกที่ภูมิลำเนา
ถ้าเกิดว่าอยู่นครนะครับย้ายเข้ามานคร ก่อนวันที่21ธันวา62นะครับ
ค่ะ
จะมีสิทธิ์เหลืออยู่ที่นคร แต่ถ้าก่อนหน้านั้นอยู่จังหวัดอื่นนะครับ ก็ต้องไปที่จังหวัดอื่นก็จะไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะชื่อณปัจจุบันมาอยู่นครแล้วไม่เหมือนสสนะครับไม่เหมือนสส
อ๋อค่ะ ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนสสสสนี้ถ้าอยู่จังหวัดนี้ย้ายมาจากจังหวัดอื่นเลือกได้
ค่ะ
แต่ของอบจย้ายมาจากจังหวัดอื่นมาอยู่ในนครกลับไปเลือกจังหวัดเดิมไม่ได้
ค่ะ
เว้นแต่ว่าย้ายในนครด้วยกันอยู่นครมาตลอด จนอายุ21 22จนถึง18ปีบริบูรณ์นะครับอยู่ในนครมาตลอด ถ้า1ปีอยู่ในบ้านเดิมใน1ปี เลือกไม่ได้ไปใช้ทะเบียนบ้านเดิมที่เคยมีชื่ออยู่1ปี
อ่ะคราวนี้อย่างที่เน้นย้ำเรื่องของห่วงเวลาก็คือเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทีนี้คนแก่ๆบางคนบอกว่าให้ไปหัวเช้าๆไปไม่ไหวพอไปช่วงวันใจทีนี้
รอนลาว
ร้อนแล้วทีนี้ก็ไปเช้าว่าเพื่อนตกลงว่าปิดอีฟเสียแล้วยังไม่ได้เลือกตั้งไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับการใช้สิทธิ์ครั้งต่อๆไปถ้าว่าเราไปไม่ทันก็คือเราไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งแน่นอน
ครับ ครับครับก็มีสองกรณีครับ
ค่ะ
ณตอนนี้ณก่อนนี้จนถึง วันที่19ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ว่างแน่ๆในวันที่ 20ก็ไปที่เราทำบัตรประชาชนนั่นแหละไปแจ้งเหตุเสียก่อนเลยครับ
ค่ะ อืม
นะครับไปแจ้งว่าเราไม่ได้ไปเลือกแน่ๆนะครับแต่พอถึงวันที่20ถ้าสมมติว่าว่างไปได้ก็ยังไปเลือกได้นะครับ
ก็ไปได้ปกติค่ะ
ก็ไปได้ ครับแต่ถ้าคิดว่าได้ไปเลือกแต่พอวันที่20ไม่ว่างนะครับไม่ว่าง ก็ตั้งแต่วันที่21ไปถึงวันที่27ก็ไปที่ทำบัตรประชาชนเหมือนเดิม
ค่ะ
ไปบอกเขาว่าเมื่อวันที่20มัน ไม่ว่างติดธุระไปไม่ได้ราดเดยหรือว่าเจ็บไข้
อืมค่ะ เราต้องแสดงความจำนงให้ทางราชการได้รู้อ่ะ
ครับ ครับผม
คราวนี้อีกหนึ่งประเภทที่เรียกว่าไม่ไปเลือกตั้งโดยไม่มีสาเหตุไม่ได้แจ้งใครใดๆทั้งสิ้นบุคคลประเภทนี้จะมีเรียกว่า
ถูกจำกัดสิทธิ์
ถูกจำกัดสิทธิ์ยังไงบ้างคะ
ครับ การประการแรกนะครับก็คือสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นประการที่สองรับสมัครสสสวได้ต่างๆผู้ใหญ่
ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ
นะครับข้าวฉือทอดท่อนผู้สมัครผู้ที่เคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นไม่ได้นะครับเนี่ยประการเนี่ยประการเสียสิทธิ์เกี่ยวกับทางการเมืองทางไล่
อืมค่ะ
นะครับสิทธิ์พวกนี้ จะของอยู่นับตั้งแต่วันเลือกตั้งไป2 ปีครับ
ค่ะ
ครบ2 ปีแล้วก็พ้น
ครบ2 ปีถึงจะพ้นโทษสำหรับตัวเราเอง
ครับพ้นตัวเองนะครับ
<laughs> อ่ะ
ไปเลือกไม่ทำให้คืนมานะครับค่าอายุ2
ค่ะ
ปีอยู่แบบนั้นครับผม
ก็เรียกว่าต้องให้ความสำคัญตรงนี้กับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ครับ ครับ บางคนคิดจะสมัครผู้ใหญ่ปีหน้าปีนี้ลืมไปเลือกแล้วไม่ไปแจ้งเหตุนะครับก็เสียใจด้วยนะครับรอไปอีก2
20 ธันวาคมนี้
ปีครับ
ใช่ค่ะเพราะอาจารย์ได้ตัดสิทธิ์ตัวเองแล้ว
ครับผม ครับ
<laughs> อ่ะมาถึงเรื่องของวันนี้ค่ะการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะหน่วยเลือกตั้งอยากจะให้ ท่านรองผอ.กกต.เนี่ยได้อธิบายนิดนึงว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเจ้าหน้าที่จะไปเตรียมตัวแล้วก็เรามีมาตรการเรียกว่าโควิด -19 ก็ยังจะคงเดินหน้ากันอย่างต่อเนื่องอยากให้เล่าบรรยากาศการเตรียมความพร้อมทั้งตัวบุคลากรทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการตั้งรับครั้งนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับครับ ครับณตอนนี้ในส่วนของการเตรียมตัวของกรรมการประจำหน่วยนะครับของหน่วยเลือกตั้งนะครับช่วงนี้ทุกอำเภอจะมีการอบรมอยู่จะมีการอบรมซึ่งจะมีการอบรมก็อบรม อำเภอละหลายๆรุ่นเพราะว่าจำกัดด้วยจำนวนระยะห่างในการอบรมทำให้ต้องมี
ค่ะ
จำนวนวันในการอบรมมากขึ้น
ค่ะ
นะครับโดยในการอบรมนั้นจะอบรมกระบวนการทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปนะครับไปปุ๊บตรวจบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
นะครับตรวจเสร็จเข้าไปยื่นบัตรประจำตัวแสดงตน แล้วก็ลงชื่อในบัญชีรายชื่อเสร็จแล้วก็ ไปรับบัตรลงชื่อที่ต้นขั้วบัตรรับบัตรซองใบนะครับแล้วก็ไปที่ขู่ห้านะครับกาบัตรแล้วก็ไปย้อนที่ซึ่งในช่วงระยะของการเดินทางทั้งหมดพอไปถึงตรวจบัญชีรายชื่อเสร็จก่อนเข้าหน่วย
ค่ะ
จะมีอสมครับ เอาเครื่องวัดอุณหภูมิมายิงหัวทีหนึ่งก้อนครับนะครับ
ค่ะ ยิงหัวกับเครื่องวัดนะคะ
ยิงหัวกับเครื่องวัด
ไม่ได้ยิงกับปืนนะ
ครับเสร็จแล้วก็มีเจลให้ล้างมือครับล้างมือเสร็จเข้าไปที่จุด
ค่ะ
ลงชื่อรับบัตรได้เสร็จ
ค่ะ
ก็จะต้องล้างมือด้วยเจลอีกหนึ่งครั้งครับ
อีกหนึ่งรอบค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปขู่ห้ากาบัตรเสร็จออกมาอีกหนึ่งรอบครับ
หนึ่งรอบสุดยอด
ย้อนบัตรเสร็จนะครับออกมาก่อนกลับอีกหนึ่งรอบครับ
อีกหนึ่งรอบ
ครับนั่นคือกระบวนการของมาตรการโควิดที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
ใครที่วัดอุณหภูมิแล้วเสร็จ บังเอิญว่าเกิน
ค่ะ
37.5 นะครับเกิน 37.5 เราจะมีทีให้นั่งพักไว้ก่อน
เราจะทำยังไง
นั่งพักให้ก่อนแล้วก็คอยมาวัดกันไหม คอยมาวัดกันไหมถ้าวัดอีกครั้งนึง
สมมติว่าผ่าน
ถ้าผ่านกับข่าวน้อยปกติ
ข่าวน้อยปกติถ้าไม่ผ่าน
ครับ ถ้าไม่ผ่านเราจะมีขู่5ทีซี่ไว้
โอ
นะครั้บให้บุคคลที่อุณหภูมิเกินเนี่ยไปใช้สิทธิ์ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับใช้สิทธิ์เสร็จแล้วก็มาย้อนที่บัตรลงตรงนี้แต่ว่าจะไม่ไปใช้ขู่5ปนกับเพื่อน นะครับจะมีอีกส่วนหนึ่งต่างหากไปครับ
อืมค่ะ ก็กันแยกโซนไว้นะคะ
ครับผมครับ
อธิบายกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าขั้นตอนในการรวบรวมกันนับคะแนนเราเป็นปันปรื้อแล้วก็คาดว่าน่าจะไปสาบพ้นกันในช่วงไหนเหมือนเปรียบเทียบกับประชากรของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในส่วนของการนำคะแนนเมื่อทำการเลือกตั้งสสครับกรรมการประจำหน่วยทุกหน่วยครับจะรวม
ค่ะ
จะเอาไปส่งที่อำเภอ นะครับทางอบจ.ตั้งคณะอนุกรรมการอำเภอไว้ทุกอำเภอ นะครับเพื่อรับพ้นคะแนน นะครับพ้นคะแนนจะไปที่อำเภอหมดเลยครับ
ค่ะ
อำเภอไหนมีเขตหมาก็อาจจะรวมฉาสักนิด เมื่ออำเภอ10อำเภออำเภอที่มีเขตเดียว ก็หมายความว่ามีเขตเดียว สมาชิกมีคนเดียวนายกมีคนเดียวมาถึงรวมเสร็จปุ๊บ ก็จะประกาศพ้นรู้ได้เลยว่าสมาชิกของอำเภอนั้นได้ใคร
จะรวดเร็ว อืมค่ะ
แล้วนายกอำเภอนั้นใครชนะ
ค่ะ
แต่ว่าของนายกต้องเอาทุกอำเภอครับมารวมกันที่อบจ.อีกครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าคนใจร้อนก็เอาพ้นของนายกทุกอำเภอมารวมกัน ก็จะรู้ว่านายกคนไหนได้
ค่ะ
แต่ของสมาชิกที่อำเภอรู้เลยครับ
รู้ที่เขตเลยที่หน่วยเลือกตั้งเลยค่ะ
รู้ที่เขตเลย รู้ที่เขตรู้ที่อำเภอรู้ที่อำเภอครับผมครับนั่นคือในการของการรวมคะแนน
ที่เขต ค่ะ อืม อ่ะคราวนี้หลายคนบอกว่า เรื่องของการทำผิดทำถูกเนี่ยบางคนบอกว่าผิดแล้วแต่ไม่ตั้งใจบางคนบอกว่าตั้งใจอยากให้ผิด คราวนี้การกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทั้งในส่วนของตัวผู้สมัครเองหรือในส่วนของตัวผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเองเนี่ยตรงไหนที่ว่าเขาเรียกว่าข้าวเงื่อนไขการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งมั้งคะ
คือการกระทำผิดต
อยากให้เป็นความรู้
อนนี้การกระทำผิดที่ผมอยากจะติงที่สุดก็คือในส่วนของผู้สมัครนะครับในส่วนผู้สมัครกับหัวคะแนน
ค่ะ
นะครับณตอนนี้เป็นโค้งสุดท้าย บางที่การพูดการกระทำการใช้โซเชียลต่างๆนะครับอาจจะเข้าลักษณะของการไปใส่ร้าย
ค่ะ
เป็นการใส่ร้ายคนอื่นได้เพราะนั้นก็ขอให้การใช้โซเชียลต่างๆของผู้สมัครทุกคนให้ระมัดระวัง นะครับอาจจะเข้าไปข่มขู่หลอกลวงจูงใจ นะครับหลายๆอย่างด้วยข้อความที่มันไม่จริงนะครับซึ่งก็
ค่ะ
โอกาสจะเกิดขึ้นได้สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองนะครับก็เพิ่งระวังในส่วนของการรับ นะครับการที่มีเข้ามาให้ผลประโยชน์นะครับบางครั้งเขาอาจจะเอาผลประโยชน์มาให้ แล้วเขาก็เอาหลักฐานนั้นเพื่อไปแสดงหรือว่าไป
ค่ะ
แจ้งว่าผู้อื่นเป็นคนกระทำนะครับเพราะนั้นข้อให้ใช้สิทธิ์ด้วยใจบริสุทธิ์นะครับใครมาให้ก็ไม่รับบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลือกเองได้เลือกเองเป็นนะครับข้อใช้สิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่9
ค่ะ ค่ะ
ปีถึงมีสักครั้งย้ายใครมาจูงได้นะครับอันนี้ก็อยากจะเตือนทางสองฝั่งทางฝั่งผู้สมัครเองแล้วก็ทางผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองครับ
ค่ะ ค่ะ 20 ธันวาคม 2563 เรียกว่าพร้อมกันทั่วประเทศในส่วนของความคืบหน้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตามติดภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียกว่าขับเคลื่อนเดินหน้ากันไม่หยุดนิ่งเลยจนกว่าจะถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้จะได้ทราบผลว่าใครจะเป็นสอบจในเขตไหนใครจะเป็นนายกอบจนครศรีธรรมราชกับอีกหลายๆจังหวัดอีกทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม
ครับยกเว้นกรุงเทพ
ยกเว้นกรุงเทพค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องบัตรเลือกตั้งฝากกันสักนิดหนึ่งบางคนบอกว่าบัตรกี่ใบอะไรผันปลื้อคะ
บัตรเลือกตั้งก็มี2 ใบนะครับมี2 ใบไม่เกิน10 หมายเลขทั้ง2 แบบ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องสีนั้นไม่ทราบ นะครับอาจจะมี ของจังหวัดอื่นนะครับก็อาจจะมีคนได้รับทราบข้าวเมืองแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของนครศรีธรรมราชนั้นทางสำนักงานกกต.นครศรีธรรมราชได้เน้นย้ำไปที่อบจ.ว่าสีของบัตรเป็นความลับบัตรเลือกตั้งมี2 ใบนะครับถ้าไม่แน่ใจถามกรรมการประจำหน่วยครับว่าใบไหนเลือกนายกใบไหนเลือกสมาชิกท่านจะการไม่ผิดแน่นอนครับ
ค่ะ ช่วงท้ายนี้อยากจะให้ท่านรองผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ฝากให้กำลังใจตัวผู้สมัครทางสอบจ.ทางนายกอบจ.เองว่าวันนี้เราจะเป็นนักการเมืองในดวงใจที่ได้ใจคนในแต่ละจังหวัดเราควรที่จะ มีนโยบายยังไงมั่งฝากกำลังใจกันสักนิดสำหรับผู้สมัคร
ครับ จริงๆแล้วกกต.ก็ไม่ควรจะฝากไปอย่างผู้สมัครนะแต่ว่าในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากให้ทางผู้สมัครผู้บริหารนะครับหรือว่านายกอบจ.แล้วก็สมาชิกสภาอบจ.นะครับ
อันนี้มุมมองของประชาชนค่ะ
ครับประชาชนครับ
ค่ะ
ในส่วนกกต.เองเราคงจะไม่มองตรงนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับในส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองนะครับก็มองว่า ขอให้ท่าน ตั้งใจที่จะเป็นผู้บริหารเป็นสมาชิกสภาเพื่อสร้างประโยชน์ ให้กับ จังหวัดของฐานทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็น เฉพาะนครศรีธรรมราชหรือว่าจังหวัดอื่นนะครับขอให้ตั้งใจทำเพื่อประชาชนนะครับตั้งใจทำนโยบายที่เกิดประโยชน์กับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือว่าประชาชนของจังหวัดจริงๆนะครับอย่าได้คิดไปทางอื่นนะครับเพราะว่าไปทางอื่นนี่ไปได้หลายทางนะครับที่ผมบอกเพราะฉะนั้นสมาชิกสภาเองก็ให้ดูบทบาทหน้าที่ของตัวเองว่าเข้าไปแล้วนะครับต้องช่วยผลักต้องช่วยดันช่วยสนับสนุนนโยบายที่ดีให้กับผู้บริหารในการที่เอาออกมาพัฒนาประเทศพัฒนาจังหวัดให้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เหมือนของนครกำลังบูมตอนนี้เขาให้มันช่วยกันให้มันบูมมานี้ครับนะครับฝากทางสมาชิกและก็ทางท่านผู้บริหารด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่ทำก็คือไม่ได้ สำหรับพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนเรียกว่าประชาชนเต็มขั้นวันนี้บางคนกำลังลังเลอยู่ว่าเราไม่ได้เจตนาโจมตีผู้สมัครใดๆทั้งสิ้นบางคนบอกว่าเอ๊ะคะแนนเสียงของเรามีค่าเราจะรับหรือไม่รับหรือเราจะทำบันปรือกับคะแนนเสียงของเราดีฝากให้คิดกันสักนิดนึงค่ะ
ครับฝากให้คิดอย่างเดียว ผมเป็นผู้มีสิทธิ์กับผู้ในฐานะผู้มีสิทธิ์มาเดิม
ใช่ค่ะ
ฐานคนนึงเป็นผู้มีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นฐานใช้สิทธิ์โดยความคิดของตัวเองเลือกคนที่ฐานคิดว่าดีที่สุดในความคิดของฐานไม่ต้องฟังใครนั่นคือสิ่งที่ฐานเลือกด้วยความภูมิใจแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ฐานไม่ต้องคิดมาครับแต่ฐานได้เลือกคนที่ดีของฐานแล้วครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นความคืบหน้าทั้งหมดในช่วงระเบียงใต้กับรายการโมข้าวชาวเทือนที่นำมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านในวันนี้อย่าลืมค่ะ 20 ธันวาคมนี้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแสดงศักยภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชแสดงศักยภาพของคนเมืองคอนว่าเราพร้อมที่จะใช้สิทธิ์ในครั้งนี้อย่างเต็มที่อย่าให้ใครมาจำกัดสิทธิ์ของเรา 20 ธันวาคม 2563 พบกันที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ค่ะหมดเวลาของรายการโมข้าวชาวเทือนในช่วงของระเบียงใต้แล้วสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่พร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยาย ทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชาย รับชมได้บายใจ กดหมายเลข 10 @NBT ปักษ์ใต้ มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี คุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่สำคัญ เจอกันได้ทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์จำให้ขึ้นใจ เล่ากันแหลงหนุกหนุก มีเรื่องไรตั้งมากมาย พอให้ได้ผ่อนคลาย